โอ้ยบ่ได้เอาทิชชู่มา
ไม่ก็บ่ได้เอามา
ไปได้แล้ว นายทิชชู่มาดู ทิชชู่หน่อยขอทิชชู่หน่อย
คันเมื่อกี้ น้ำมา
โอ๊ยหน้ามึง
ของใครของมันไป
โอ้มีไหม เป็นการบวชชีพราหมณ์ครับที่วัดหงส์ทอง นะครับ วัดที่อยู่กลางทะเล อยู่ฝั่งทะเลอ่าวไทยครับ โอ้ยมืด มืด มืดขออภัยนะ เมียเฒ่าเมียเฒ่า ครับเป็นการโกนหัวนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ <laughs> นี่ครับ อืมใกล้เสร็จแล้วพี่น้อง ครับ เป็นการบวชชีนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศพี่น้องมาร่วมครับเฮ็ดบุญครับในการบวชชีครั้งนี้ครับ นี่ครับ นี่บอกประธานไง นี่ครับ นี่ครับสีครับเนี่ยนี่สีพามนะครับ มันสีโกน ครับผม เป็นการอธิษฐานปลง ผมเนาะ ปลงผมครับเอาผม โยนลงทะเลนี่ครับบรรยากาศวัดนะครับวัดหงทองครับ นี่ครับ ประชาชนกำลังกำลังเริ่มเข้ามานะครับในสายๆ นี่ครับเป็นวัดกลางทะเลครับ ปลงผมเนาะ อืม ครับผม นี่ครับ มืดๆหน่อยๆนี่นี่คือหอสันครับอันนี้คือ
เขาเก้น กินข้าวเก้นก่อนกินกินก็ได้สอง
เดี๋ยววันที่นุชเพิ่นกสิหาให้ดอก
นี่ครับ
จะให้มองกล้องไหนคะเอา
แล้วแต่พิจารณา เอากล้องกลางๆ
เอากล้องกลาง
แล้วก็ไปหน่อย
ครับ
ไปอันนี้บ่ ไปอันอยู่เฮิงบ่
ยายนี่สูงไหม บริจังเลย
เอาอย่าได้เด้
โย่
เอาเบิดทุกคนเดี๋ยวตาย
บอกกิโลเองนั่นเอง
นี่ครับ เป็นชีแล้ว
เอาโทรศัพท์มาถ่ายหน่อย
ครับ
เนี่ยเอาโทรศัพท์มาถ่ายหน่อย
ครับ ครับ ยางสมวัด อืม
อย่างเมืองทางด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวตกตกสร้าง
อืม ไม่ใช่สร้างนะบุบลงนี่ <laughs> จะขึ้นจากตมได้บ่ ครับ
ตัวเบลอเลย ปะตีน
โอ้เฮีย
โตนปูมะปูเนื้อตัวนี้
ครับ ครับบรรยากาศโบสถ์กลางน้ำครับ นี่ครับ นี่ครับ ถอยถอยไปเตะหินล้มซะเลย นี่ครับ บรรยากาศครับ อันนี้ กำลังสร้างครับ มูลนิธิมั้ง เห็นเพิ่นว่าเส้นนั่นนะครับ โบสถ์กลางน้ำครับ ปูครับ นี่ครับวิวทะเลครับ นี่นี่เป็นทะเลอ่าวไทย นะครับ นี่ครับ
โอ้โห
ทั้งอย่างครับ
เป็นแต่ว่าเฟซหาผัวไม่ให้
ไปครับ
พูดแล้วไปบันทึกเอา รูปที่อยู่ใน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 เฟซมันก็บันทึกได้พี่เย็น ปรากฏเข้าไปดูแล้วเราไปบันทึกเอามันก็เข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่เราเลย
มันสั่น
นี่
นะครับ
นางนาง
นี่คือโบสถ์กลางน้ำครับ
ดูกันนะ
ครับ นี่ครับ โบสถ์กลางน้ำ
ขึ้นขึ้นข้างบน
ทะเล
บน
นี่คือรูปปั้นผีเสื้อสมุทร เอ้า หายไปใช้เบิดครับ ตัวการ์ตูนหายครับผมก็บ่ได้มาโดน เนาะ นี่ครับ <coughs> ภายในโบสถ์ จุด รับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ จุดบูชาระฆังนี้ครับ ครับภายในโบสถ์ครับ ครับสภาพภายทางในเนาะเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ นี่คือเป็นโบสถ์ โบสถ์กลางน้ำนะครับอยู่กลางทะเลเลยนะครับ นี่เป็นจุด พระประจำวันเกิด ครับ สั้นจักน้อยเนาะพี่น้องผมบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาครับลืม นะครับ นี่เป็นจุดใส่บาตร นะครับ นี่ครับเป็นจุดใส่บาตรครับเราเหรียญใส่ ต่างนานา ลมเย็นพี่น้องหม้องนี้ลมเย็นครับนี่เป็นวิวทะเล อันนี้เป็นเพิ่นมาเที่ยวเนาะต่างชาตินะครับเพิ่นมาเที่ยว นี่ครับ นี่เป็นทะเลอ่าวไทยเนาะ นี่ครับ โบสถ์ นี่เป็นนักเที่ยวนะครับเพิ่นมาเที่ยว ครับ ครับเบิ่งบรรยากาศกันอีกเที่ยนึงครับนี่ครับ นี่เป็นทะเลนะครับฝั่งพุ่นคือบางปูนะ นี่ครับโบสถ์กลางน้ำครับนี่ครับสวยงามครับงามอีหลีครับ เป็นวัดที่น่า ชมครับ นะครับ นี่นะครับแม่ศรีมนต์นะครับ ครับหนุ่มสองสางก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้นะครับขออนุอนุอนุโมทนาบุญกับแม่น้ำนะครับ ครับผมสวัสดีครับ